สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Once Human ใน part ที่ 8 ตัวนี้แล้วนะฮะ นึกออกสักที ผ่านไป <laughs> 2 part เพิ่งนึกออก เดี๋ยวผมต้องไปทำ quest แล้วแหละนะครับ เพราะว่าการอัพ skill นั้นต้องใช้ มันต้องใช้ Energy Link ซึ่งตัวนี้ใช้เยอะมาก อัพพวกนี้มันใช้ 700 ไง มันใช้ Energy Link เยอะครับ ก็ต้องไปทำ quest อะ <laughs> แล้วก็ เหมือนว่าจะ teleport นี้ การใช้ teleport นี่มันใช้ Energy Link ด้วย ไม่น่าหรอกแต่ก่อนผมมีเป็นพันหายหมดเพราะผม <laughs> warp เล่นนี่เอง เวรกรรมแล้วไง ว่าอยู่ทำไมหายไปไหนหมด ไม่ให้ warp ฟรีๆสินะ โอ้ย ใครจะไปรู้เล่า ไม่ warp ก็ได้ ขับรถทวนปะ มา ขับรถ อุ๊ย Sanity รถว่ะ เดี๋ยวต้องนอนก่อนอะ เดี๋ยวต้องนอนก่อนครับ แล้วก็ ตื่นมาค่อยกินข้าว กินน้ำนะ เพราะว่าไปแถวนั้นรู้สึกว่ามันจะ กิน Sanity เหลือเกิน แล้วก็ยังไม่ทราบได้ว่าใช้ยาตัวไหนลด Sanity ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน แต่ spoil ไปเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะ หาด้วยตัวเองครับ แต่เอาปืนข้างหน้าดีกว่า ไม่ใช้ดาบ <laughs> ป่ะ ลุก เต็มแล้วแหละ ตื่นมีเรื่องแล้ว ตอนนี้กำลังจะเที่ยงคืน อีก10 นาที กินไปเลยก็ได้ เดี๋ยวถึงหน้างานหิวค่อยกินใหม่ เราต้องเดินทางตั้ง2 กิโล ไป เต็มโดบ 20 นาที ไปตรงนู้น ทางที่ดีที่สุดคือทางตรง ถ้าบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวตรงนี้มันจะ เข้าไอ้นั่นอัตโนมัติ แมวไม่ไปใกล้มัน หอคอยมันจะ <laughs> ให้ลงดันเจียนอย่างเดียวเลย โอ้โห อ้อมเอา อ้อมเอา เมื่อกี้แค่วิ่งผ่านดูดเข้า dungeon เฉย dungeon ซึ่งเคยลงไปแล้วไง ใน part ที่5 ก็ขี้เกียจเล่น แต่มันได้ EXP ไม่อยากได้ตอนนี้ <laughs> อยากได้ Energy Link เอาไว้อัพ โอ้โห สภาพทางไปได้ปะเนี่ย ผมเห็นบ้าน สร้างที่ชายหาดด้วยน่าสนใจมาก ไว้ค่อย สร้างเมืองใหม่แล้วกัน อุ๊ย รถจะไม่ได้ซ่อมไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะ เดี๋ยวค่อยเติมแล้วกันยังขับได้อยู่ ไปครับชมเมืองตอนคืนไปครับ ตรงนี้มี side quest อันนี้ตรง มาเรียโอซาวะนี่ว่าแมรี่ มาเรียอะไรวะ โอ้หลังใหญ่ยังอะ โอ้ยมีไฟแล้วด้วยเรายังไม่มีไฟใช้เลย ต้องอัพต้องไปหา energy link มาอัพ โอ๊ย ตายวะไม่ตายด้วย1 กิโล Harvest Season อ๋อเป็นฤดูแล้วเหรอเนี่ย ฤดูเกี่ยวเบ็ดเอ้ย <laughs> อันนี้ พาไปไหนวะเนี่ย ทำไมเหมือนไม่ใช่ที่เดิมวะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ ยังไม่ได้ทำ calibrate ปืนเลย บวก4อันนี้ weapon อาวุธใดก็ได้ ไปตามโค้งนะโอเค เสาอะไรวะ อ๋อ นึกว่าอะไรลอยที่แท้มีสลิงเหมือนจะเป็นกระเช้า นะครับ กระเช้าไว้ไหว้ ความรู้เท่าไม่ถึงการ ก็ถึงชนแทนแล้วกันนะครับการไกลไปไม่ชอบ <laughs> เฮ้ย พาขึ้นเขาอากินะเลยเนี่ย โอ้อยากได้รถยนต์แล้วว่ะเอามาดริฟ ตกเขาตายอีกกู เอ๊ะ เสาตรงนั้นยังไม่ได้เปิดนี่ ไหนๆมาแล้วก็ แวะซะเลยเอ้ยมันเป็นทางไปแล้วนี่หว่า มา อันนี้เขาบอกว่าอะไร GG well play I believe not all kind of gamer would love to play this kind of game only those who live their life to the fullest life is good man บ่นอะไรของมันวะ ก็แค่มาเปิดเสาทำไมต้องดราม่าขนาดนั้นเป็นเรื่องเป็นราวใช่ ไป เฮ้ยลืมเติมน้ำมัน นั้นซากรถใช่ไหมนะใช่ มีของป่ะหลังรถ ไม่มีนะ ถ้าไปไหนวะเนี่ย ซากรถอีกแล้ว ก๊อปวางเลยป่ะเนี่ยรถ <laughs> เฮ้ย มีทางรถไฟด้วยว่ะ เออ น่าสนใจดีนี่ ต้องมาทัวร์สักหน่อยแล้วโอ้โหติดแต่รีติดป่ะไม่ติดนะ ตอนแรกผมเห็นรถฮัมเมอร์ผู้เล่นด้วยตามไปเขาไม่ทันเลยครับ เฮ้ย ไม่แวะไม่แวะ เราทำ quest ก่อน น้องกวาง อ้าว ทางรถไฟนี้ โอ้ให้ไปได้ด้วยมีรถไฟวิ่งปะฮัลโหล <coughs> ไปยาวๆนะ300 เมตรละ อุ๊ย อะไรนักหนาโอ้ชนหินอุ๊ย จะพังนะรถเนี่ย200 เมตร เป็นโรงงานเดิมที่เรามาใช่ไหม Defeat normal enemy 15 15 นั่นคือเสร็จแล้ว Defeat elite enemy 01 แล้วก็ลุกใหม่ ไว้ ใช่แหละ88 เมตร Road closed เอาละเราต้องมีบัฟอะไรไหมกินน้ำ อึก ท้องยังอิ่มอยู่ หน้ากากใส่แล้วนะโอเค ก็โรงงานนี้แหละมั้ง แต่เรามาอีกทางหนึ่ง นะครับ อุ้ยแป๊บเดียว sanity ลดแล้วทุกคน อุ้ย ลดแบบ ลดหวบ จะไหวเหรอถามจริง ก็ต้องไปอะนะ นั่นไงตัวอ๋อเรามาทางนี้ใช่จริงๆด้วย5 นัด มีเสียงลูกหมดด้วยเหรอลูกโม่นะเนี่ย โอ้โหแรงจัด นี่ขนาดจะไม่ได้อัปเกรดนะ รำคาญ แห่ๆอยู่ได้ชิบหาย มันมีตัวข้างบนอีก ตรงนี้กดเข้าไปมันจะมีอะไรให้อ่านไหมหรือว่าเราต้องเคลียร์ก่อนวะรอบที่แล้วเรา <laughs> กลับเพราะว่าเลือดจะหมด นี้ sanity กับเลือดก็จะหมดเหมือนกันมันบังคับเลยอะ เฮ้ย ตัวนี้ไง เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ปัก ปักปัก ปัก ระยะไกลมัน หมดแม็กพอดี damage ไม่เน้นๆเท่าไหร่นะ หมดยัง จะไม่โดนกระทืบนะ ปัก ปัก โหลดให้พร้อมหลังไม่เข้าโอเค เอ๊ะ ฮันแน่ เราต้องรอมันดงบันไดด้วยนะ ปัก โอเคมา อุ๊ยตรงนี้มีของ เข้าไม่ได้ด้วยแฮะ นั่นมันให้ไปตรงนู้นอะ โอ้ แต่ด้วยความที่ว่าเราอยากได้ของตี 3นะตี 3 Use space time to view after image quest มาให้ทำอะไรวะ ต้องออกไปอ่าน รีชิป ก็เอตัวเอง มีของยังไงเล่า เก็บให้หมด ไว้ ก็ ตื่นขึ้นมาได้ยังไงอะ โอ้โห ตรงนู้นขึ้นยังไง ตรงนั้นเป็นลิฟต์ ไปฝั่งนู้น อุ๊ย ไม่เห็นได้ยังไงครับเนี่ย อุ๊ย Energy Link เอ้ย Amplifier ไปดูลิฟต์ฝั่งนู้น โดดลงเลยเลยปะ เออ นี่ไงใช้ลิฟต์ elevator ใครทักมา ไม่รู้เล่นเกมอยู่ไม่สน I don't care <laughs> ปะ ลิฟต์ ก็ quest มันให้มานี่ แล้วปีนลง อันนั้นจะโดนกระทืบไหมวะ มีแววเหมือนจะโดนทืบยังไงไม่รู้ กล่องดัก <laughs> กล่องดักพวกเนี่ย เปิดประตูออกได้ไหมไม่ได้อีก ยิงไม่ได้โอเค ลากไม้เดี๋ยว เอ้า ลากไม้หายเลย อุ้ย สเกลเซตแฟลก ชุด เอาว่ะ เดี๋ยวเข้าไปใส่ข้างนอกรู้สึกว่าในนี้มันไม่ปลอดภัย no safe not safe ตัวไหนว่าไม่เห็นอะไรอะ <laughs> Micro Sync มีคนเล่นอยู่นะครับคนไทยด้วย อ้าวทางนี้นี่ว่ะ ที่เขาบอก part ที่แล้วป่าวะ ว่าให้ ลิฟต์ เอาลงไงอ่ะ อ้าว ลงไงวะ แป้น control อยู่ข้างล่าง hello งามไส้ละ <laughs> น้ำตาจะไหล อ้าว ลงไงอ่ะ กระโดดลงตรงเหล็กได้ปะ แบบ อุ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ย โอ้ยนึกว่าจะ ลงไม่ได้ซะแล้ว นะ ก็ประตูมันออกไม่ได้ แล้วลิฟต์เอาไว้นั่นแหละ แล้วของที่เราต้องการมันอยู่ไหนวะ เก็บ อุ้ย ได้ปันนี่ ตุ๊กตาเหรอ โอ้ย อย่าโยกอย่าโยกอย่าโยกบอกว่าอย่าโยกบอกว่าอย่าเลื่อย ตรงนี้มีกล่อง gunpowder เปิดไม่ได้ scrap Elite Enemies ตัวไหนวะ ปาก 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 0/1 1ตัว แล้วก็ต้องหา Rift and Shore กระสุนเยอะครับ ไม่ต้องห่วงนั่นแน่ เอ้ยหูยลูกโม่ sniper สวดอยู่นั่นน่ะ อุ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงร่างสลายนั่นเอง เหมือนมาฟาร์มนะ <laughs> แต่ quest มันก็ อุ้ย ไม่ได้บอก อะไรเราแบบละเอียดเท่าไหร่ ตรงนั้นมีปลาหมึกด้วย ปาก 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 อ้าว ตายแล้วเหรอ ในตึกนี้น่าจะโดนกระทืบ Inside File M also check Division โอ้โห ไว ยังไม่ทันได้เช็คเลยมันมาแล้ว <laughs> เปิดไฟฉายเลยครับ มีเสียง บูดเบียดบูดเบียดอะไรอะ ในนี้ไม่มีค่ารังสีเหมือนตรงนู้นนะ ค่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันร้องติดติดติด เฮ้ย มีเสียงเดินอยู่บนหัว เสียงไอหัวสปอตไลท์เหรอ เหมือนมันลงบันไดมาแล้วปะ ฮันแน่ I'm here ดีนะไม่ได้เดินมาทางหน้ามันเมื่อกี้ Nipple is spec time มันก็มาไวซะเหลือเกิน มอนก็ต้องดู เทคก็ต้องอ่านหรือไง ของที่มันติ๊กเหลืออีก2อย่าง เอ้ย อะไรอะ Wait until get เฮ้ย Media Frame กรอบรูป ไม่มีอะไรแล้ว ห้องนี้เข้าแล้วนี่ ใช่ โอ้ตึกนี้ก็ไม่มีอะไรเลย แค่นี้เองหรือ เป็นการฟาร์มที่ นานนาน ไอหัวสปอตไลท์ เก็บ ปัก เฮ้ย เฮ้ย launcher ว่ะ Launcher Space time to view the after image ให้ดูรูปอะไรก็ไม่รู้ ตัวนั้นน่ะเหรอที่ให้จัดการอ่ะ จัดการตัวเล็กก่อนนะ จะได้ safety ไม่มา ด้านหลังเรา ลุก สามนัด สามนัด นี่ไง Elite Enemy Elite Enemy at the big machine แล้วไงอ่ะ ขึ้นไป อยากได้สไนจังเลยปาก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  ไว้ไม่โดนโอเคเดี๋ยวเราดูเชิงเขาก่อน แทบไม่เข้าเลยนะ เฮ้ย41อยู่เว้ย เฮ้ยเดินตามด้วยเว้ย วาย วาย เฮ้ยปึ๊บโดน โอ้ยโดนจนได้โดนปะ ลากเข้าตึกลากเข้าตึก มันเข้าตึกไม่ได้แต่พวกนี้มันเข้าได้เอ้ย ไม่งั้นยิงฟรีเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย เซ็งว่ะ ยิงสิวยิงสิวยิงสิว ยิงสิวจะลดเยอะต้องรีบซื้อยังอีกยังจะเล่น เมื่อกี้ยิงไม่โดนเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ดีกว่าถ้างั้น มดกัดมดกัดมดกัดยุงกัดยุงกัดยุงกัด รัว สิวแตกล้มยัง ล้มแล้วก็กราด กราด AK จะพังแล้วนี่หว่า อีลิทเหรออีลิทเหรอ ต้องกลับไปซ่อมปืนแล้วเนี่ย Deep Ensure Activate Deep Ensure จะไป activate ที่ไหนอะ โอ้ยโทษ เอ้ยออกดิ โอ้โหต้องย่อด้วยตอนเข้ามาไม่เห็นได้ย่อเลย เดี๋ยว activate เอ้ยอะไรเรืองแสงเมื่อกี้ เสาเหรอ activate นี่มีของ ไม่มีละ ปักเฝ้าของแล้วพ่อหนุ่ม โอ้โหทางดับเพลิงก็มา เฮ้ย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  ปัก รีโหลดก่อนเพื่อความปลอดภัย หันมาจะได้ยิงทันถ้าเกิดมันมานะ Strapper Own Currency Printer มันมี เสาเหรอ ตรงนี้เหรอ เดินไปด้านข้าง โอเค15อันนี้เราเสร็จแล้วนี่ ถ้างั้นก็ตรงมาที่โรงนี้แล้วก็ออกซ้ายตรงน้ำ โอเครับเรื่อง <laughs> รับเรื่องรับเรื่อง ปากอ้าว โอ้แขนกระจุยเลยนะ เข้ามาในหมอกอีกแล้ว อะไรอะไรอะไรไอ้แมงมุม หัวไฟสปอตไลท์ ปาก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  ปาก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  โอ้โหอีกนัดเดียว ปาก นี่มันมีรูปรังสีสัญลักษณ์ด้วย เราปิดมันได้ไหม มันอยู่ในระยะนี่หว่า ออกมาตรงนี้ไม่เป็นไรละ ถ้าเข้าเขตเมื่อไหร่ มีเหลืองแน่นอน โอ้โห ยิงไม่ผ่านอีก เสาจะอยู่แถวนี้ นั่นไง ไหนวะ Stardust Pollution getting worse เฮ้ย try all นั่นไงเสา ก็เหลืออย่างเดียวแล้ว อันนั้น Explorer Shuttleland Chemical Plant จบ อ้าว อันนั้นคือ side quest เหรอ เวรกรรมจริงๆ ว่าแต่ อ๋อ ทำอะไรไม่ได้ โอเค อ๋อ ลืมไปว่ากด Q เพื่อนี่ได้ ปัดโธ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวตัด part ไปตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาใหม่ part หน้า รู้ละ โง่ตั้งนาน โอเค โอเค ป่ะ เดี๋ยวเจอกัน part 9นะครับ ว่า quest นี้ให้ทำอะไรบ้างนะฮะ ไป